ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องเออีกแล้วนะคะ เราอยู่กันที่สำนักงานใหญ่บริษัทซูเลียน เย้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามนะคะ จริงๆแล้วบรรยากาศเหล่านี้ก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้น้องเอ๋ก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะ ซึ่งเรากำลังจะมาลุ้นรางวัลนั่นเองนะคะ ก็มีการต่อแถวเตรียมรับบัตรกันแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็น่ารักมากๆนะคะ ช่วงนี้ก็โบกมือทักทายและได้เวลาของเราแล้วนะคะ เราก็เดินเข้าไปในบริษัทสำนักงานใหญ่ของเรานะคะสำหรับอาคารนี้ก็จะเป็นอาคารหลังแรกนะคะ เราจะเดินผ่านอาคารหลังแรกทะลุเข้าไปอาคารหลังที่สองเลยนะคะ แล้วก็บันไดห้องประชุมของเราก็สวยมากเลยนะคะ วันนี้ก็เดินตรงไปและเราก็ได้มาแล้ว เย้ นี่คือถุงผ้ามหัศจรรย์ของน้องเอนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศในห้องประชุมนะคะ แล้วก็รวมถึงไปหาเก้าอี้นั่งกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็มีผู้นำมายืนรอต้อนรับเรานะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆนะคะ มันปลื้มใจ มันจุกอยู่ในอก มันแน่นไปหมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันจ้า